모습만 봐도 알잖아. 어두워질 때 분홍빛이 나. 새하얀 조명이 날 깨우면 번쩍번쩍 세상을 흔들.
ค่ะ ตัวอย่างที่ 4 นะคะ จงแก้สมการ x บวก1ส่วน2เท่ากับลบ1ส่วน2นั่นเองนะคะอ่ะทีนี้ก็มาดูกันครูบอกแล้วว่าต้องการให้อยู่ในรูป x เท่ากับถูกไหมคะเราก็มาดูว่าเราจะกำจัดอะไรดีที่อยู่ฝั่ง x ถูกต้องไหมอันนี้อยู่กับ x เนี่ยมันเป็นบวก1ส่วน2ดังนั้นเราต้องการกำจัด1ส่วน2เราก็ต้องทำไมคะ เอา1ส่วน2เข้าไปลบนั่นเองนะคะเราก็บอกเลยค่ะว่านำ1ส่วน2ลบทั้งสองข้างเลยนะคะ ทั้งสองข้างของสมการเลยนะคะ ก็จะได้อะไรคะก็จะได้เป็น x บวก1ส่วน2ลบ1ส่วน2ค่ะ เท่ากับลบ1ส่วน2ลบกับ1ส่วน2นั่นเอง โอเคไหมคะอ่ะทีนี้ก็จะได้เป็นอะไรคะอันนี้หมดไหม อันนี้หมดเนาะ บวก1ส่วน2ลบ1ส่วน2หมดนะคะฝั่งนี้จะเหลือแค่ x ตัวเดียวละส่วนฝั่งนี้เป็นยังไงคะ ลบ1ส่วน2ลบ1ส่วน2เครื่องหมายเหมือนกันเอามาบวกกันค่ะส่วนเหมือนกันแล้วบวกกันได้เลยค่ะก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ2เนาะเป็นเครื่องหมายลบนะคะเป็นลบนะคะก็จะได้ว่า x เท่ากับลบ2ส่วน2ซึ่งลบ2ส่วน2มันตัดกันได้ค่ะเหลือเท่าไหร่คะ1นั่นเองนะคะก็จะได้ว่า x ของเราเท่ากับลบ1นั่นเองค่ะ โอเคไหมคะทีนี้นักเรียนก็ลองมาตรวจสอบคำตอบดูนะคะนักเรียนมาลองตรวจสอบคำตอบดูค่ะ วิธีการตรวจสอบนะคะวิธีการตรวจสอบนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะแทนค่าค่ะ แทนค่า x เท่ากับลบ1นะคะในสมการ ก็จะได้อะไรคะแทนค่า x เท่ากับลบ1ในสมการนะคะก็จะได้เป็นลบ1บวก1ส่วน2เท่ากับลบ1ส่วน2ค่ะ ฝั่งนี้นะคะจะบวกลบกันได้ตัวส่วนจะต้องเท่ากันนะคะดังนั้นครูจะต้องทำให้ส่วนเป็น2ซึ่งตรงนี้ครูจะทำให้ส่วนเป็น2ได้ก็ต่อเมื่ออะไรคะครูต้องเอาลบ1ไปคูณ2ทั้งบนและล่างถูกไหมก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะลบ1คูณ2ก็จะได้ลบ2ค่ะ ขอโทษนะคะก็จะได้ลบ2ค่ะบวกอยู่กับ1ค่ะเท่ากับลบ1ส่วน2ค่ะอ่ะฝั่งซ้ายค่ะได้เท่าไหร่คะลูกลบ2บวก1ก็จะได้ลบ1ส่วน2เท่ากับลบ1ส่วน2เป็นยังไงคะสมการเป็นจริงไหมคะ สมการเป็นจริงไหมคะ เป็นจริงนะคะพอสมการเป็นจริงแล้วยังไงคะ ดังนั้น คำตอบ ของสมการคืออะไรคะ คือ -1 ค่ะ คือ -1 นะคะ ตอบ -1 ค่ะ โอเค จบนะคะ นี่ตัวอย่างที่ 4 ค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่ 5 ค่ะ ครูไม่ตรวจสอบคำตอบให้ดูแล้วนะ ตัวอย่างที่ 5 นะคะอ่ะทีนี้เขาให้แก้สมการนี้นะคะ m ส่วน 10 เท่ากับ 100 วิธีการนะคะ อันนี้มันส่วน 10 ถูกไหม เราต้องการกำจัดส่วน 10 เราต้องทำไงคะ เอา 10 ขึ้นไปคูณเพื่อที่อะไร ให้มันตัดกันได้ ถูกปะให้มันตัดกันได้นะคะ ก็จะได้เป็นอะไรคะ ครูก็บอกว่าครูนำ10 คูณเข้าทั้งสองข้างนะคะ ทั้งสองข้าง โอเค นำ10 คูณเข้าทั้งสองข้าง ครูก็จะได้อะไรคะ m ส่วน 10 คูณ 10 นะคะ เท่ากับ 100 คูณ 10 ค่ะ เห็นไหมคะ นำคูณเข้าทั้งสองข้างนะคะ จากนั้นทำยังไงต่อคะ อันนี้มันตัดกันได้ค่ะ เห็นไหมคะ ตัวบนกับตัวล่างเนาะ 10 หาร 10 เหลือ 1 นะคะ 1 คูณ m ก็จะได้เท่ากับ 1m ซึ่ง 1 ไม่นิยมเขียนหน้าตัวแปรนะคะ ส่วนฝั่งขวามือค่ะ 100 คูณ 10 ได้เท่าไหร่คะ 1,000 ค่ะ ดังนั้นเราได้แล้วค่ะว่าคำตอบของสมการข้อนี้ m เราเท่ากับ 1,000 หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ หลายคนอาจจะเคยเจอมาแล้ว เขาเรียกว่าการย้ายข้าง ย้ายข้างนะคะ วิธีการย้ายข้าง ถ้าอยู่ที่เดิมเป็นอะไร ย้ายไปเป็นตัวตรงข้ามนะคะ จากบวกย้ายไปกลายเป็นลบ นะคะ จากลบย้ายไปกลายเป็นบวก จากคูณย้ายไปกลายเป็นหาร จากหารย้ายไปกลายเป็นคูณ โอเคไหมคะ อันนี้ก็เหมือนกันหนูดูนะ m ส่วน 10 เท่ากับ 100 ใช่ไหมคะ อันนี้วิธีลัดนะ m ส่วน 10 เท่ากับ 100 หนูดูนะ 10 มันทำอะไรอยู่กับ m 10 มันทำอะไรอยู่กับ m 10 มันหาร m อยู่ ดังนั้นหารย้ายไปฝั่งตรงข้ามจะต้องกลายเป็นอะไรคูณ หมายความว่าหนูจะต้องเอา 10 ขึ้นไปคูณกับ 100 ค่ะ หนูก็จะได้ m เท่ากับ 100 คูณอยู่กับ 10 นะคะ ดังนั้น m ก็จะเท่ากับ 100 คูณ 10 ได้เท่าไหร่คะ 1,000 เป็นไงคะ คำตอบเหมือนกันไหมคะ คำตอบเหมือนกันเลยไหมคะ m เท่ากับ 1,000 เหมือนกันไหมคะ เหมือนกันเลย เหมือนกันเลย ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเลือกเลยค่ะ ถ้าสมมุติไปทำโจทย์ข้างนอกนะคะ ไปสอบอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามัวแต่นั่งแสดงวิธีทำอย่างเงี้ย มันก็ช้า ถูกไหมคะ ดังนั้นใช้วิธีการย้ายข้างเลยค่ะ ย้ายอะไร ย้ายตัวเลขที่อยู่ใกล้ตัวแปรนะคะ ย้ายตัวเลขที่อยู่ฝั่งเดียวกับตัวแปรเนี่ยค่ะ ไปนะคะ ย้ายไปนะคะ ย้ายไปฝั่งตรงข้าม เห็นไหมคะ ย้ายไปเป็นตัวตรงข้ามนะคะ ถ้าอยู่ที่นี่เป็นบวก ย้ายไปต้องกลายเป็นลบ ถ้าอยู่กับตัวแปรเป็นลบ ย้ายไปต้องกลายเป็นบวก ถ้าอยู่กับตัวแปรเป็นคูณ ย้ายไปต้องกลายเป็นหาร และข้อนี้เห็นไหม อยู่กับตัวแปรเขาเป็นหาร ย้ายไปเขาต้องเอาไปทำไมคะ คูณนั่นเองค่ะ โอเค อ่ะ ลองดูนะ ดังนั้นข้อนี้ครูจะลองใช้สูตรลัดที่ครูบอกนะ ไม่ได้ให้แสดงวิธีทำนะคะ บอกว่าจงแก้สมการ 1.5y เท่ากับ1เท่ากับลบ 7.5 ทำยังไงคะ เดิมทีเนี่ย 1.5 อยู่กับ y เขาเป็นอะไรคะ เป็นคูณค่ะ ดังนั้นคุณจะต้องย้าย 1.5 ไปทำไมคะ ไปหารค่ะ ก็จะได้เป็นลบ 7.5 หารอยู่กับ 1.5 ค่ะ ฝั่งนี้เหลือ y ตัวเดียวแล้วค่ะ เห็นไหม เพราะเราย้าย 1.5 ไปไง ย้าย 1.5 ไปไง ดังนั้น 1.5 ไปหารลบ 7.5 ได้เท่าไหร่คะ ได้ลบ 5 ค่ะ ได้แล้วค่ะคำตอบของสมการได้แล้วค่ะ ดังนั้นตอบ y เท่ากับเท่าไหร่คะคำตอบของสมการข้อนี้คืออะไรคะ ลบ 5 จบ แค่นี้เอง สั้นๆ ได้ใจความแบบนี้ โอเคไหมคะ ยากไหมคะเด็กๆ ถ้าไม่ยากเด็กๆ ลองทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ แบบฝึกหัดที่ 1.3 ขอไข่นะคะ 1.3 ขอไข่มีในหนังสือฝึกไปทำ แล้วก็ใน Google Form ในไอคอนที่คุณครูให้ไว้ด้านล่างนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปทำกันเลย สำหรับวันนี้
Get the megaphone, put it on speaker.
บ๊ายบาย
I said I can't hear you, so you need to speak up. Put that shit on stereo, everyone else on very low, protecting like a barrier. Promise there's nothing scarier than me. If anybody coming, gonna for my man, gonna catch a case, gonna be my hand. Bam, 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 hit after hit, the rocks in my wrist, so I call him the Flintstones. Ring the alarm, 세상에게 알려 내 이름에다 입 맞.